DZee Gamer ภูมิใจเสนอ สปอยเกมโคตรมัน Roblox Kaiju Universe สงครามแย้นรกถล่มโลก ถ้าพร้อมกันแล้วเริ่มได้ เรื่องราวได้เริ่มต้นขึ้นที่โลกของเดียนในอนาคต โลกที่ทุกๆอย่างมลายหายสิ้น เพราะว่าไคจูที่หลับไหลอยู่ใต้โลก ได้ตื่นขึ้นมาเพื่อยึดครองโลกของมันคืน
น่ากลัวไหมล่ะมึง
ภาพก็ได้ตัดมาที่ไคจูหน้าแบวหน้าวะ
กอดซี่
ไคจูที่ผสมระหว่างเลนโบกตัวเงินตัวทองและ
ปลายจ้องมองล่ะครับ
มันนั้นเป็นไคจูที่ทรงพลังที่สุดไม่มีใครอาจเทียบเทียมได้และในวันหนึ่งระหว่างที่มันเดินเล่นเออระเหยลอยชายอยู่นั้น
พี่แกก็ได้เจอกับคู่ต่อสู้แล้วเว้ย
ไอ้แย้นรกตัวนั้นมันก็ได้พ่นขี้ปากใส่พี่ก๊อต
ซี่
ทำให้พี่แกนี่วิบ
อย่างแรงเลยนี่
พี่ก๊อตจักรพันธ์ก็ได้รวบรวมพลังหำระเบิดทั้งหมดและพ่นกลับใส่มันเลยอ้า และแล้วมวยคู่เอกก็ได้เริ่มขึ้นก๊อตต่อยซ้ายแย้ต่อยขวา
ก็ต่อยข้าลำตัว
รัวหมัด
ไม่ยั้งกระหน่ำไม่หยุด
แต่สุดท้าย
พี่เกก็โดนเจ้าตัวเล็กนั้นอัดจนตายห่าไป
อ้าวไหนมึงบอกว่าแข็งแกร่งที่สุดไงพี่ก๊อตของเราก็ได้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งและก็ได้เจอกับเพื่อนของพี่แกที่ตัวดำเมิด Hello how are you I'm fine thank you and you sit down please ก๊อตก็พยายามทำความรู้จักกับพี่แกครับ
เฮ้ยแก แกมีชื่อว่าอะไรเหรอแกแกแกชื่ออะไรนี่
อ้าวใส่มึงไม่ตอบแล้วนี่จากนั้นกอตซี่ก็ได้มาเจอกับศัตรูใหม่นั่นก็คืออีแรงนรกไว้มันก็ได้บินโฉบไปโฉบมา
ด้วยความป๊อตของพี่ก๊อต
และรู้ว่าตัวเองสู้ไม่ได้กอตซี่ก็เลยดำน้ำหนีมันเลยล่ะครับพี่แกก็ได้ข้ามน้ำข้ามทะเลมาที่เกาะร้อยๆแห่งหนึ่งและที่นี่ก็คือ
เกาะสมุย
พี่ก๊อตของเรามันก็ต้องกินต้องใช้นะครับพี่แกก็ได้มาทำลายตึกราบ้านช่องเพื่อที่จะเอาตังค์ไปซื้อใบกระท่อมมา
กิน
แต่ทำไปทำมาไม่ทันไรพี่ก๊อตของเราก็ต้องพบกับความเบื่อหน่าย
ทำให้มันต้องไปหาคนเกรียนอีกแล้วล่ะครับท่าน
ก๊อตก็ได้มาเจอกับไอ้แย้ดำนรกอีกครั้งและกำลังจะเข้าไปทักทายทำความรู้จักมันแต่แล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็ได้เกิดขึ้นไอ้แย้ดำตัวนั้นมันก็ได้พ่นขี้ปากใส่เลยเว้ยด้วยความแข็งแกร่ง
ทำให้พี่ก๊อตของเราต้องรีบหนีเลยนี่อย่างเดียวเลยนี่มึง
ก๊อตก็ได้ว่ายน้ำข้ามทะเลอีกครั้งและคิดว่าคงรอดแน่ๆล่ะครับแต่แล้วเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหตามมาแล้วเหรอโอ้เดี๋ยวไอ้ก๊อตตามมาว่ะเฮ้ยเออเป็นไงไอ้ฟาดไปเลยสิครับมาก๊อตก็พยายามสู้กับมันสุดชีวิตแต่สู้ไปสู้มา
ก็คิดว่าตัวเองคงสู้ไม่ได้แน่นอน
พี่แกก็ได้ว่ายน้ำหนีอีกครั้งแต่ไอ้เยยักษ์มันก็ตามมาอีก
มันตามมาจริงๆดู
เดี๋ยวตัวตามมาจริงว่ะโอ้ยและพี่กอตซี่ของเราก็ได้ตายห่าลงไป <laughs> หนุ่ยเสียใจเลยอ่ะ
และคุณคิดว่ามันจะเกิดขึ้นใหม่ไหมครับใช่ครับคุณคิดถูก
พี่กอตซี่ของเราก็ได้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาจากความซิเบ้งค้างคอด
เพราะว่ากูนี่แหละคนไปปลุกมัน
แต่ในตอนนั้นพี่แกก็ได้เจอกับแมมมอสกลายพันธุ์ละเว้ย
ใส่ที่ตัวพันนั้นนั้น
ว่าแล้วพี่แกก็ได้ไปเกณฑ์ใส่มันทันทีปึ๊บนี่เป็นไง อะตอมิกแล้วก็มันก็มาแล้วนะครับผมเราไปท้าทายมาแล้วโอ้ เราก็ต้องวิ่งหนีกันก่อนเลยนะครับแล้วมึงจะไปเกรียนทำเพื่อพี่ก๊อตของเรานั้นก็เครียดมากๆเลยล่ะครับเพราะว่าพี่แกมีริ้วรอยขึ้นที่ใบหน้า
ไม่นะคะเดี๋ยวฉันจะไม่สวยเอา
ทำให้พี่ก๊อตของเราต้องรีบไปอาบน้ำล้างหนงล้างหน้าเลยแหละครับอะหือสบายบรือแต่จู่ๆพี่ก๊อตของเราก็ได้เจอกับศัตรูใหม่อีกครั้งนั่นก็คือไอ้หมูโต้ทำให้พี่แกต้องรีบพ่นขี้ปากใส่ไอ้หมูโต้ก่อนเลยเพื่อที่จะเปิดศึกรัวส้นตีนกับมันล่ะครับแต่ด้วยความที่มันมีปีกไอ้หมูโต้มันก็บินหนีไปเฉยเลยส่วนไปไหนเลยนี่มึงแต่ที่จริงมันไม่ใช่หรอกมันบินไปตั้งหลักแล้วเว้ยพี่ก๊อตของเรากับไอ้หมูโต้ก็ปะชาดากันอย่างโมมันพี่ก๊อตก็ตบหมูโต้ก็ทีบก็เอาขาหนีฟาดหน้าหมูโต้ก็เอาขาหน้าฟาดหลังแต่ศึกครั้งนี้มันก็ถูกชะงักลงนั่นก็เพราะว่า
มีคนมาแจมด้วยละเว้ย
ไอ้เมกากอซิล่ามันก็โผล่มาละครับ
ชิบหายแล้ว
ไอ้ยักษ์เหล็กมันก็พุ่งมาใส่พี่ก๊อตทันทีทั้งสองฝั่งก็กระหน่ำซัดกันไม่ยั้งจนพี่ก๊อตของเรานี่ตายห่าไป
ตายแล้วเราไอ้จริงเล่นนี่
แต่พี่แกก็ไม่ยอมครับเขานั้นต้องการที่จะแก้แค้นไอ้ยักษ์เหล็กตัวนั้นให้ได้แต่ไอ้ยักษ์เหล็กตัวนั้นมันก็โดนไอ้ก๊อตตัวเล็กฆ่าตายซะก่อน
เอ้าแย่งกันทำไมคะเนี่ย
ยอมไม่ได้แล้วล่ะพี่ก๊อตก็ได้พ่นขี้ปากใส่ไอ้ก๊อตเล็กตัวนั้นเลยอ้า แต่ไอ้ก๊อตเล็กมันก็ได้พ่นกลับมาและทั้งสองก็สู้กันยับเลยและพี่ก๊อตของเราก็คิดในใจแหละครับว่าตัวเล็กๆแบบนี้นะพี่ชอบ
แต่ด้วยความกากและเกรียนไอ้ก๊อตเล็กก็ฆ่าพี่แก่ตายห่าไปเลย
อลาชาซอกบอกทกเด็กค่ะ ภาพก็ได้ตัดมาอีกครั้งพี่ก๊อตของเราก็ว่ายน้ำดุมๆมายังเกาะเสม็ดที่เขาว่ากันว่ามาเสม็ดเสร็จทุกราย
แต่ก็นั่นแหละครับเกาะนี้มันไม่มีอะไรเลยและกูมาทำเพื่อ
และพี่ก๊อตก็ได้ข้ามน้ำข้ามทะเลมายังเกาะแน่นๆนะน้องนะและที่นี่แหละศึกครั้งใหญ่ของพี่แกก็ได้เริ่มขึ้นศัตรูมากหน้าหลายตาเรียงรายมาเต็มไปหมดมีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่แต่ที่แน่ๆ
พี่ก๊อตของกูไม่กล้าเข้าไปสู้หรอกแต่แล้วว่าตัวเล็กตัวเดิมมันก็มาโจมตีแล้วเว้ย
ทำให้พี่ก๊อตต้องกระหน่ำสู้กับมันอีกครั้งแต่ก็นั่นแหละครับ
ตายห่าตายหกเหมือนเดิม กูเริ่มท้อแล้วนะ
พี่ก๊อตของเราก็เริ่มเบื่อกับชีวิตบาดซบแบบนี้และก็ได้แต่บ่นอยู่ในใจ
ว่าเจ็ดปีแล้วมึงยังไม่ออกไปไหนอีกเหรอพี่เรื่องอะไรละมึง
ก๊อตก็ได้มาทำลายเมืองเพราะว่าถ้าทำลายไปแล้วมันจะได้ตังค์เป็นจีเซลมาเพื่อที่พี่แกจะเอาไปซื้อข้าวกิน
และซื้อใบกระท่อมมาเคี้ยวด้วย
แต่อยู่ดีๆมันก็มีคนมาทำร้ายพี่ก๊อตของเราอีกแล้วไอ้แย่ยักษ์มีปีกมันก็บินโฉบเราไปมาแถมพี่ก๊อตของเราก็โจมตีมันลำบากมากเพราะว่ามันบินเร็วมากล่ะครับและสุดท้ายพี่แกก็ตายหายอีกแล้วล่ะครับท่าน
What the fuck?
แต่ศึกครั้งนี้นั้นยังไม่จบพี่ก๊อตของเราก็ได้มาปะทะกับก๊อตซี่อีกตัว
อยากรู้ไหมล่ะครับว่าผลเป็นยังไงตายห่าไงล่ะ
และเมื่อตื่นมาก็ได้มาสู้กับมันอีก
และก็เหมือนเดิมเลยล่ะครับตายห่าเหมือนเดิมเป๊ะๆท้อจริงๆเลยล่ะชีวิตน้องก๊อตกู
What? What?
What? What?
ทำให้พี่ก๊อตของเราได้เดินทางมายังเกาะแน่นๆนะน้องนะอีกครั้งเพื่อที่จะมาขอให้เจ้าของน้อยไปช่วย
คองคองคองช่วยฉันหน่อยได้ไหมอะมีคนจะมาทำร้ายเราอะ
แต่พี่คองก็ไม่สนใจเลยสักนิด
แถมวิ่งหนีด้วยเนอะ
แค่นั้นยังไม่พอเจ้าของก็ได้มาอัดเราอย่างไม่ปราณี
และก็ตายแล้วล่ะล่ะครับท่านผู้ชม
What?
พี่ก๊อตของเราก็เริ่มปลงแล้วล่ะครับคงไม่มีใครช่วยเราจริงๆพี่แกก็เลยคิดที่จะมาพักร้อนคนเดียวที่เกาะร้อยๆแห่งหนึ่งซึ่งที่นี่มันก็มีเก้าอี้และร่มน้อยๆอยู่ล่ะครับ
พี่ก๊อตก็ได้แก้ผ้าและเหลือแต่กางเกงในแล้ว
แต่ก็ลืมไป
ว่าตัวมันเนี่ยใหญ่ชิบหายเลย
ไม่กูอยากจะอาบแดดพี่แกก็เลยคิดว่าความสบายคงไม่ใช่ทางของเราแน่ๆเราคือนักสู้เราต้องไปทำสงครามว่าแล้วพี่แกก็ได้พุ่งไปยังเกาะแน่ๆนะน้องนะอีกครั้งและครั้งนี้ก็ไม่เหมือนครั้งไหนๆพี่แกพร้อมใส่พลังเต็มที่ขี้เต็มส้วมเพื่อที่จะจัดการแย้นรกตัวอื่นให้สิ้นซากสู้ไปสู้มา
หัวกูติดตึกเลยเว้ยช่วยด้วย
และพี่แกก็ได้มาเจอกับไอ้ก๊อตน้อยตัวเล็กตัวหนึ่งและคิดว่ามันคงเป็นเหยื่ออันโอชะแน่ๆเลยแต่แล้วเป็นไงโอ้มันโอ้มันพ้นมันมันมันบินได้ด้วย <laughs> เดี๋ยวก็ซิล่าบินหนีนะครับ
What?
และก็เหมือนเดิมยังกับเดจาวู
ไอ้ก็ตัวเล็กนั้นก็มาอีกแล้วละเว้ย
แถมรอบนี้ไอ้หมูโต้ก็มารวมพลังกับมันอีกพี่ก๊อตก็พยายามสู้แต่ก็ไม่ไหวตายห่าอยู่ดีล่ะครับ
หัวทีมเลยปะเอเกอร์
พี่ก๊อตซี่นั้นก็เครียดมากที่สู้ใครไม่ได้เลยสักตัวพี่แกก็มาระบายด้วยการคำรามเสียงลั่นบ้าน
เมียวน่ากลัวจะหญิงเลยมึง
พี่ก๊อตของเราก็ไม่รู้จะทำไงต่อแล้วล่ะครับได้แต่ว่ายน้ำไปมาปะสู้อย่างไรก็สู้พวกแย้ตัวอื่นไม่ได้ว่ายไปว่ายมาพี่แกก็ได้มาเจอกับเมือง
ใต้น้ำแล้วเว้ย
หรือว่านี่ก็คือ
อ๋อไม่มีอะไรกูคิดไปเองหรอก
ก๊อตก็ได้ขึ้นมายังเกาะแน่นๆนะน้องนะอีกครั้งเพราะว่าที่นี่เราสามารถเก็บเงินได้เยอะที่สุดก๊อตซี่ก็ได้ทำลายตึกเพื่อตามหาจีเซลจำนวนมหาศาลทำลายไปทำลายมาไอ้หมูโต้มันก็มาเกณฑ์เราอีกแล้วล่ะครับท่าน
และดิฉันก็ตายห่าไปเลยล่ะค่ะ
ไม่ได้ละรอบนี้เราไม่สามารถยอมให้พวกแย้นรกตัวอื่นได้อีกแล้วผมก็เลยใช้จีเซลทั้งหมดที่มี
ไปซื้อแย้นรกตัวใหม่
และตัวที่ผมเลือกนั่นก็คือนี่โรแดนแดนสนธยาละเว้ย
เจ้านกที่ติดไฟเพราะมันเอาดากของมันไปนั่งทับไฟนั่นเองแหละครับ
เมื่อได้มาแล้วไอ้ DZee มันก็ดีได้ใหญ่เลยบินว่อนไปทั่ว map
ยังกับไม่เคยพบเคยเจอ
บินไปแล้วก็บินมาจนบินมาเจอกับเรือรบแล้วเว้ย
เพื่ออะไรวะเนี้ยแสงจันทร์สว่างส่องนำทางสัญจรร้องเพลงบ้ายใจเลยนี่ผมและแล้วพี่โรแดนซี่
ก็ได้บินมาเจอกับศัตรูหน้าใหม่
แย่นรกไรก็ไม่รู้
พี่แกก็บินตามไปทันทีแต่เจ้าแย้ตัวนั้นมันก็บินเร็วซะเหลือเกินว่าแล้วศึกเจ้าเวหาก็ได้เริ่มขึ้นพี่แกก็บินและพุ่งไปอัดกับเจ้าผีเสื้อและทั้งสองก็ปาชาดากันอย่างเมามันแถมไอ้สัตว์ตัวอื่นก็ตามมาเต็มไปหมดด้วยไคจูมากหน้าหลายตาก็สู้กันอย่างมันเมา
และตายห่ากันไปหลายตัวเลยล่ะครับ
แต่สุดท้ายเจ้าโรเดนซี่ของเรา
ก็โดนเพื่อนตบตายห่าอยู่ดีล่ะครับ
ไม่ และเรื่องราวของสงครามแย้นรกถล่มโลกที่โคตรมันก็ได้จบลงไป เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับสงครามแย้นรกถล่มโลกนะครับ Roblox นะครับผม Kaiju Universe นะครับเพื่อนๆชอบกันหรือเปล่านะผมถ้าชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์ว่าชอบด้วยนะครับและคลิปต่อไปอยากให้ผมทำแบบไหนหรือว่าเกมไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์ได้ด้วยเช่นกันนะครับสำหรับวันนี้ DZee Gamer ขอลาไปก่อนแล้วล่ะสวีดัสสวัสดีไปละจุ๊บๆ